เย
เย้
้ วันนี้นะคะจะมาดู trailer pilot ของปิ่นภักดิ์นะคะทุกคน
ของปิ่นภักดิ์
ทุกคนก็เชียร์มากว่าแบบว่าดูให้หน่อยค่ะอะไรอย่างงี้ไม่ต้องห่วงอยากดูอยู่แล้ว
อืม เย่เย่ฟรีนเบคมาแน่นอน
ลิ้นพันอยากดูอยู่แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าก่อนไปนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel ของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรา บอกเลยว่าพี่ก็มีความแบบลืมๆไปบ้างแล้วเหมือนกัน ว่าเราดูอะไรของปิ่นภักดิ์ไปบ้างนะ แล้วก็
นั่นน่ะสิ
จำได้แค่แบบแต่ละคนก็มีความหม่อมมีความแบบ
อ่า
อะไรกันอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าพี่ว่าตัว
ใช่ มี
trailer pilot อันเนี้ยน่าจะช่วยให้เรา
เข้าใจมากยิ่งขึ้น
รู้มากขึ้น แล้วพี่จะเรียก trailer หรือพี่จะเรียก pilot ดีเนี่ยพี่งงแล้วเนี่ย
อ่า มันเขียน trailer pilot อะพี่
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน
<laughs> สักอย่างแหละ something
แต่เอาเป็นว่าเราดูปิ่นภักดิ์
โอเคตามนั้นนะทุกคนฟรีนเบคไป
โอเค โอเค ไปค่ะ
ครั้งแรกที่ได้เจอท่านหญิงอนิลผู้สูงศักดิ์ พระธิดาองค์เล็กแห่งวังเศวตวาริศ เธองดงามราวกับนางฟ้า ยากเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเอื้อมถึง
โอ้
หากแต่ไม่เป็นเช่นนั้น ดอกฟ้าที่สูงส่งกลับร่วงลงมาทำให้เราได้เชยชม
ว้าย
ล่วงจากต้นไม้
ร่วงสูงมากไอ้ยา
<laughs> สุดยอด
ขาไม่หักแต่ได้จูบแทนจ้ะ
เคยเห็นแต่สะดุดแล้วจูบกัน ไม่เคยเห็นตกจากต้นไม้แล้วจูบกัน แต่ชุดสีเขาน่ารักเนาะ
อืม
เราชื่ออนิลพัฒน์เรียกอนินเฉยๆก็ได้
หญิงชื่อปิรันทิตา เรียกปิ่นก็ได้เพคะ
ปิ่นปักด้ามนี้ ถือเป็นของปิรันทิตา แต่เพียงผู้เดียว อนินคิดถึงคุณปิ่นเหลือเกิน อยากจะกลับไปหาคุณปิ่นเสียวันพรุ่งนี้
ว้าว
อืม อืม อ้างน้ำอีกแล้ว
หญิงเคยแอบฝันมาตลอด ว่าสักวันจะได้
คืนนี้ คุณปิ่นเป็นของอนินจริงๆ ได้หรือไม่
สิ่งใดที่หญิงถวายอนินแล้ว อนินประสงค์จะทำอันใด ย่อมเป็นไปได้ทั้งสิ้นเพคะ
ไอ้ยะ
โอ้ โอ้ โอ้
ตายแล้ว พี่เสียวแบบมี feel แบบ
ท่านนายอย่าทำเช่นนี้เลยเพคะ
ต้องทำตัวยังไงอะตอนเนี้ย
นั่น
หญิงลืมไปแล้วหรือว่าท่านหญิงอนินเป็นใคร ท่านเป็นสตรีมิต่างอะไรจากคุณหญิง
ไอ้ยะ
อืม โอ้ ตัวใหญ่จริง
ปิ่นภักดิ์
ท่านหญิงคลุกอยู่กับพวกมิชชันนารีเสียนาน จนลืมไปแล้วกระมังว่าตัวเองเป็นคนไทย ทั้งภาษาพูดคำพูดคำจากริยามารยาทก็กลายเป็นพวกฝรั่งไปเสียแล้ว
อุ้ย
เออ
การแสดงความรักของเราก็เป็นแบบฝรั่งนะ
อนิน
ฮะ
จบ เป็นไงบ้าง
ช็อกอยู่เลยตกตกใจอยู่
ทำไมอ่ะ
อยู่ดีก็หันไปจูบกันเฉย แต่ว่าคือกลับมาจากต่างประเทศแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่าจะเรียกอะไรเนี่ยบ่าวเหรอ
แบบ <laughs> เขาเป็นเขาเขาเขาเป็นเขาเป็นอะไรอ่ะแม่นมบ่าวหรืออะไรอ่ะ
บ่าว จะเรียกจะเรียกไงดี ไม่ไม่น่าจะไม่นมไม่นมต้องแก่หน่อย
เอ้ย
คือถ้าสำหรับพี่อะพล็อตอะพล็อตเรื่องอะไม่ได้แบบว่าแปลกใหม่สำหรับพี่ แต่ว่าดูแล้วมีความอินเพราะพี่ชอบในการที่เวลาร้องไห้อะพี่รู้สึกว่าไม่ต้องฟูมไฟใหญ่อะ
อ่าฮะ อ่ะเข้าใจ
คือมันเป็นความเจ็บปวดที่แบบ
ลึกๆข้างในใช่ไหม
เออคือตอนฟรีนเล่นน่ะแล้วพี่รู้สึกว่าคือดีมากที่แบบไม่ต้องมาแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ feel ป่ะไม่งั้นมันจะใหญ่แล้วแบบรู้สึกว่าแบบก็เห็นเคยเห็นมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปอะไรเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าเขาเล่นได้ในระดับที่เป็นซีรีส์ในการที่แบบไม่ต้องใหญ่เกินมันอินมันเจ็บคือแบบ
อ่ะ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  อืมอืม แล้วมันด้วยความที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรยศไหมเขามียศที่เรียกคุณหญิงต้องต้องต้องเรียกแทนเขาว่าอะไร <laughs> ใช่ไหมเขาเป็นหม่อมเขาเป็นอะไรสักอย่างใช่ไหม
อืม คือ ด้วย ไม่คือพี่ว่าถ้าไอ้เรื่องยศก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าดูจากไอ้ตัวเนี้ยคือด้วยความที่คนนั้นน่าจะแม่ปะหรือใครที่บอกว่าคือเป็นผู้หญิงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
แม่ น่าจะเป็นแม่แม่ของแม่ของแม่ของฟีน
ก็เลยแบบว่าเป็นปัญหาหลักที่ทำให้ตัวละครก็คือเหมือนต้องกลับมาคิดแต่ว่าอืมเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันและคือแบบด้วยความที่มันอยู่ใกล้ชิดอะไรกันมากอะไรเงี้ยเหมือนแล้วความสัมพันธ์มันมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ใช่ไหม
เออไม่รู้นะคือความรู้สึกมันรู้สึกแบบนั้นหรืออ้อรู้สึกไงว่าแบบอืม
นั่นน่ะสิคือแบบตอนเนี้ยกำลังสับสนอยู่ว่าเราต้องคิดถึงแบบว่าเออเขายศต่างกันหรือเปล่าแล้วก็คือแม่ก็แบบไม่พอใจว่าแบบเราเขาเรียกอะไรยศน้อยกว่าจะไปทำแบบนั้นกับอีกคนไม่ได้นะแบบนี้จะมาคบกันแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเราแบบว่าต่างคนต่างมีฐานะที่แบบต่างกันอะไรเงี้ย
ก็น่าจะ
ออนออนออนนึกถึงเรื่องสถานะไงอืมอืมอืม
อืมก็น่าจะด้วยแต่พี่รู้สึกว่าด้วยความที่แม่ก็พูดย้ำด้วยว่าแล้วก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
อืม
ในความรู้สึกอะนะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้ามันยุคสมัยนั้นเขาก็คงแบบไม่ได้โอเพนขนาดนั้นหรือเปล่า
อ่าใช่ด้วยความยุคสมัยด้วย
เออไม่ ไม่งั้นก็ต้องย้อนฟังอะว่าแบบแม่พูดประมาณไหนแต่ว่ามันก็น่าจะมีแค่สองเรื่องเนี้ยกับ
ตอนนี้ที่เห็น
ถ้าพอสไตล์นี้อะนะเออเพราะว่าพอแม่มาปุ๊บความสัมพันธ์ก็คือ
ใช่ แตกหักเลยอ่ะ
แตกเลยอ่ะคืนแหวนเลยอ่ะจากที่ตอนแรกยอมถวายตัวทุกอย่างอ่ะเนี่ยเดี๋ยวรอดูซิว่าแม่จะพูดว่าไง
หญิงลืมไปแล้วหรือว่าท่านหญิงอนินเป็นใคร ท่านเป็นสตรีไม่ต่างอะไรจากคุณหญิง
ท่านเป็นสตรีไม่ต่างอะไรจากคุณหญิง
ท่านหญิงอนินก็คือตัวน้องเบคไม่ไม่
ท่านท่านหญิงอนินเป็นใครก็อาจจะเกี่ยวด้วยแล้วก็ท่านเป็นสตรีไม่ต่างไม่ต่างจากน้องหญิง
อืม ก็คือสองเรื่องนี้แน่
ก็คือแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่เอาจริงพล็อตมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกมันอยู่ที่ว่า ตัวตัวละคร
มันจะ
ของ ตัวเบกกี้อ่ะ
อืมอืม
อนินอะอยู่ที่ว่าจะไปใน way ไหน คือถ้าอนินแบบว่ามาแนวแบบว่าไม่สนไม่แคร์
อืม
มันก็จะอีก
อืม
way นึงแต่ถ้ามาแนวอนินแบบว่าอ้าวเธอแบบอยู่ๆมาบอกเลิกฉันแบบแล้วคือมันยังไงอ่ะฉันก็ไม่ง้อนะก็จะอีก
อ่ะ
way นึง
ไปเลย
อืมมันก็อยู่ที่สอง way ว่าจะไป way ไหนเนี่ยแหละก็น่าสนใจดี
ใช่ ต้องรอดูว่ามันจะไปแบบทิศทางไหนอะเนาะเพราะตอนนี้เราก็เห็นเป็น
อืม อืม
ฉากตอนที่เขารักกันนะเนาะ
ใช
รักกันมอบถวายตัวให้กันนู่นนี่นั่น
่ อืม
อืม แล้วก็ไปเป็นตอนที่ทะเลาะกันเลย คืนแหวนคืนเขาเรียกอะไรนะ ปิ่นปักผม
ปิ่นปักผม
ที่เคยให้กันอะไรเงี้ย
มันเหมือนแบบค่อนข้างจะเป็นของของแทนใจของคู่เนี้ยถ้าเกิดว่า คืนก็คือคือแบบสมัยก่อนอ่ะมันก็ต้องมีของแทนใจอะไรกันและคือถ้าคืนนี่ก็เหมือนแบบอกหักโดนบอกเลิกไปเลยนะอะไรสไตล์นี้เลยอ่ะคือถ้าของแทนใจอ่ะ
อ่า
มัน feel แบบเห็นแล้วนึกถึงยุคแบบวนิดา
อืม
<laughs> อะไรประมาณเนี้ย เออ
<laughs> กำลังกำลังนึกภาพตามอยู่อ๋ออืมใช่
เออ
<laughs> อ๋ออืมใช่
มันนึกถึงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็ต้องรอดูแหละทุกคน
ว่ามันจะไปเวไหนอะเนาะ
คือมูดมูดก็ชอบในการที่แบบน้องแบบไม่ได้แบบ ร้องไห้โอเวอร์เกินอ่ะคือมัน
ไม่ได้ฟูมฟายขนาดนั้น
มันมีความเจ็บปวด มีความแบบ อะไรที่พอดีอ่ะ
มันเรียกอะไร มันแบบเจ็บลึกๆแต่ว่าไม่สามารถแสดงออกมาได้มากมายอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะเพราะอาจจะเป็นด้วยที่ความว่าเขาอาจจะไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ว่าฉันก็เจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยต้องพยายามเก็บด้วยเหมือนกัน
อืม เพราะว่าก็ต่างคนต่างแค่น้ำตาคลอแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบฟูมฟายว่าจะ เธอจะไปแบบนี้ไม่ได้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืมแต่ก็ไม่คอนะไหลมาเป็นหยดอยู่นะ
อืม ตอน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 ที่แบบยื่นยื่นแหวนคืนไง
เออ ก็พอหันหลังก็เอาเรื่องอยู่นะพอหันหลังเดินออกไปก็ปล่อยโฮแบบ
ก็ไปเลยอ่ะ ขึ้นรถก็คือไปเลยอ่ะ
สุดมากอ่ะอืมก็รอดูแล้วกันค่ะทุกคนมูดภาพมูดอะไรของค่ายนี้เราก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแหละ ต้องรอดูเนื้อเรื่องแหละว่ามันจะฉีกไปจากพล็อตเดิมๆที่เคยเห็นยังไงอืมนั่นแหละรอดูแล้วกันค่ะทุกคน
ตอนเดิมๆรอ ก็รอแฟนๆให้กำลังใจน้องกัน
อืมมีอะไรจะเสริมไหม
ไม่มีครับ
โอเค
น่าจะประมาณนี้แหละที่เราเห็นกันตอนนี้
โอ โอเคค่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนแต่รู้สึกว่า
โอ้ โอ้
ฟ้าผ่าเลยอะ
โอ้
แต่รู้สึกว่าเหมือนจะใกล้มาแล้วนี่เหมือนพี่เห็นอยู่อะว่าจะมาวันไหนสักอย่าง
กำลัง สี่กรกฎาไหม
ไม่รู้อะจำไม่ได้อะแต่แบบรู้รู้ว่าเอ้ยก็ใกล้มาแล้วนี่เรื่องนี้แต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นในในนี้นี่ว่ามาเมื่อไหร่
น่าจะสี่กรกฎา ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่าเหมือนจะยังเหมือนไม่ได้มีนะไม่ได้มีว่ามาตอนไหนแต่
อันนี้น่าจะเป็น trailer แหละแต่แค่ว่าบอกว่าเป็น pilot trailer เพราะว่าไม่ใช่ trailer ที่สมบูรณ์ในความรู้สึกพี่นะ
อ่าแต่มันใกล้มาแล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสี่กรกฎานะทุกคน
เพราะมันยาวไงจะ teaser ก็กระไรอยู่ก็เลยเอามาเป็น pilot trailer ให้ก่อนและใกล้ๆน่าจะปล่อย trailer มาอีกที
อีกทีนึง
อืม
อาจจะอาจจะเพราะว่านี่ก็ยังอีก ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ก็จะเดือนหน้ามันน่าจะมาประมาณเดือนหน้าใช่ไหมทุกคน ประมาณเดือนหน้าก็เหมือนจะ on Workpoint ไหม
ไม่รู้เลยพี่จำไม่ได้เลย
อาจจะ Workpoint น่าจะ on Workpoint
รู้แค่ใกล้มาช่วงนี้ซีรีส์มันตีกันหลายเรื่องไง
มันเยอะนะ
เออนั่นแหละทุกคนก็
พูดถูกพูดผิดก็ทุกคนก็คอมเมนต์มาบอกกันนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะบางทีเราก็สับสนอยู่เหมือนกัน
ใช่คอมเมนต์บอกได้นะช่วงนี้เราจะไปทีละ step ทีละเรื่องไปก่อน
ใช
เออ่มาแบบว่าทีละ step ไปนะคะทุกคนอันนี้ก็เหมือน ถ้าเกิดว่าเป็นเออน้องที่เราเคยเห็นผลงานมาแล้วเราก็แค่จะดูพัฒนาการทางด้านการแสดง
แสดง
เออตัวพอเรื่องว่าหน้าตาไหมหน้าดูไหมอะไรประมาณเนี้ยมากกว่า
อืม ใช่
ส่วนเรื่องอื่นจำไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> ตอนนี้มึนไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วก็ ก็จะมึนๆงงๆเพราะว่าซีรีส์ตอนนี้ก็เริ่ม
ล้นเต็มมากทุกคน
เริ่ม เริ่มกลางปีแล้วก็เริ่มฟุบๆอัดเข้ามาเรื่อยๆหาเรา
แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายปีนะพี่บอกให้
แง่
ช่วงท้ายปีนะปลายปีนะโอ้
ใช่
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะเราฝากไปยังเนี่ยกดไลค์กดแชร์โอเค
ยัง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 ใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel ของเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆค่ะจะได้แจ้งเตือนนะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรานะคะทุกคนไปเลยนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย